สวัสดีจ้าวันนี้เรามีร้านหมูปลาร้าเด็ดๆมาแถวแถวย่านคลองหกนะจ๊ะชื่อร้านว่าหมูปลาร้าอีไฝคลองหกนะจ๊ะ หูหมูแบบจุยซี่มากจะบอกเลยนะจ๊ะว่านุ่มแล้วก็มีทั้งไส้อั่วและแหนมด้วยอันนี้คือแม่ค้านางอ่ะทำเองทุกอย่างเลยนะนึ่งข้าวเหนียวทำหมูเสียบหมูโหสุดๆไปเลย นี่จ้ะแม่ค้าพร้อมเสิร์ฟแล้วในกล่องนะแน่นมากมีแบบหลายเซตมากเลยแต่อันนี้คือแบบเซตใหญ่สุดจัมโบ้มากเต็มกล่องไปเลยค่ะ เซต S 79 บาท เซต M 129 บาท เซต L 149 บาท เซต XL 189 บาทและเซต XXL 229นี่ก็คือบรรยากาศแม่ค้าเวลาคิดเงินนะจ๊ะเขากันเองมากๆไม่เชื่อมาลองที่ร้านเลย นี่ก็คือบรรยากาศที่ร้านนะจ๊ะ หมูปลาร้าอีไฝคลองหก ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับการเดินทางมาที่ร้านนะคะเริ่มต้นจากด่านธัญญะวงปุ๊บลงมาทางที่จะไปนครนายกลงตรงมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะแล้วก็จะเห็นโรงพยาบาลธัญญะนะคะให้เบี่ยงซ้ายมานิดนึงมาข้างๆกับ ศาลจังหวัดธัญบุรีนะคะเสร็จปุ๊บตรงเข้ามาเลยตรงมายาวมาถึง มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญญะนะคะเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะเสร็จแล้วเราก็ จากนั้นเราก็ตรงมาเราก็จะเห็นคำว่าสะพานชมพูถูกไหมคะเราเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บพอเลี้ยวปุ๊บข้ามสะพานมาให้เลี้ยวซ้ายจะอยู่กับ แล้วก็จะเจอ U City Avenue ตรงมานิดนึงนี่ไงหมูปลาร้าอีไฝคลองหกถึงแล้วจ้า ร้านสามารถจอดได้ที่ U City Avenue และก็หน้าเซเว่นและก็อยู่ใกล้ๆกับนี่เลยเช็คอินคลองหกนะจ๊ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะทุกคนที่มาอุดหนุนและคนที่ยังไม่เคยมาลองมาเลยกับร้านหมูปลาร้าอีไฝคลองหกนะจ๊ะวันนี้พอเท่านี้นะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย